สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องแอดนะครับ ก็มาสรุปข่าวอาร์เซนอลนะครับประจำวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการพรีวิวนะครับในเกมคืนนี้เป็นหลักนะครับ เสียงอาจจะแปลกๆนะครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายนะครับ เป็นหวัดลงคอนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปฟังข่าวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดคนละ1ไลค์นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ให้ช่องเรานะครับ ไปกันที่ข่าวแรกนะครับ ข่าวแรกก็เป็นการนะครับวิเคราะห์นะครับพรีวิวก่อนเกมนะครับอาร์เซนอลก็พบลีดนะครับในคืนนี้นะครับ โดยสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็จะกลับมา เปิดบ้านนะครับต้อนรับน้องใหม่อย่างลีดนะครับหลังนัดที่แล้วนะครับเพิ่งเอาชนะแมนยูไปแบบ ฮืดจับนะครับขณะที่ทีมยุงทองเองก็ได้จุดโทษนะครับเฉือนเอาชนะทีมทอฟฟี่ไป ในการประเดิมฤดูกาลใหม่นะครับ เกมคืนนี้นะครับคู่ของเราก็จะแข่งขันกันนะครับในเวลา 23:30 น.นะครับ โดยแข่งที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลนะครับ มาดูความพร้อมของอาร์เซนอลนะครับโดยมิเกลอาร์เตต้านะครับหลังเจอข่าวร้ายล่าสุดนะครับไคฮาแวร์ตก็เจ็บเข่านะครับแต่ยังมีข่าวดีตามมานะครับเมื่อสโมสรก็สามารถปาดหน้าสเปอร์นะครับปิดดีลซิลตัวเอบริซีเอเซ่นะครับมาครองได้สำเร็จนะครับจากคริสตัลพาเลซแต่ว่ายังไม่สามารถลงทะเบียนทันในนัดนี้นะครับส่งผลให้ ต้องเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับมาเป็นตัวหลักทางฝั่งซ้ายต่อไปนะครับ จะได้ประสานงานกับบุคโยซาก้านะครับช่วงนี้ก็ฟอร์มยังไม่เข้าฝักนะครับสำหรับซาก้าและตัวกองหน้าความหวังของเรานะครับกองหน้าคนใหม่อย่างวิกเตอร์โยเคเรสนะครับ ที่หวังว่านัดนี้นะครับจะสามารถปลดล็อกประตูอย่างเป็นทางการนะครับให้ได้นะครับ การจัดทัพนะครับนอกจากนั้นนะครับคงปรับแค่รายเดียวนะครับจากชุดที่สามารถบุกเอาชนะผีแดงได้นะครับโดยโยเรียนทิมเบอร์นะครับก็ออกสตาร์ทนะครับในแบ็คขวาแทนที่ของเบนไวท์นะครับที่ไม่ฟิต ส่วนคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับก็ยังชวดเหมือนเดิมนะครับแต่สถานะนะครับถูกวางบทบาทเป็นเพียงอะไหล่ของ3ประสานมิดฟิลด์อย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับกัปตันทีมของเรานะครับที่ช่วงนี้ก็ยังฟอร์มไม่เข้าฝักนะครับฟอร์มยังตกนะครับโดนแฟนบอล วิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับในนัดที่เจอกับแมนยูนะครับอีกคนก็เป็นมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับกองกลางตัวใหม่ของเราและดิแคนไรนะครับด้านของกาเบรียลเจซุสนะครับยังคงต้องใช้เวลาในการพักฟื้นอีกหลายเดือนเลยนะครับ มากันที่ความพร้อมของลีดนะครับด้านแดเนียลฟาเคอร์นะครับนายใหญ่ชาวเยอรมันนะครับก็มีข่าวน่าห่วงเล็กน้อยนะครับเมื่ออีธานอัมปาดูนะครับกัปตันทีมต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเพราะว่าข้อเท้านะครับเจ็บในเกมที่เอาชนะเอเวอร์ตันไปนะครับแต่ยังคงมั่นใจว่านักเตะนะครับมีอาการเพียงแค่ฟกช้ำนะครับขณะที่ยาก้าบิโยนะครับกองหลังตัวใหม่ก็พ้นโทษแบนอาจจะนั่งสำรองไปก่อนนะครับและน่าจะยึดแผน ที่สามารถเอาชนะเอเวอร์ตันนะครับที่เก็บคลีนชีตประเดิมฤดูกาลนัดที่ผ่านมาได้นะครับเป็นหลักนะครับ ส่วนโดมินิก คาเวิร์ตเลวินนะครับก็พลาดที่จะยิงทีมเก่าไปนะครับในนัดที่แล้วและยังคงยากนะครับจะได้มีส่วนร่วมเมื่อตอนนี้นะครับมีทั้งลูคัสเมซ่านะครับเป็น super sub ซัดจุดโทษประตูชัยนะครับและโจเอลพิรูนะครับเป็นกองหน้าตัวหลักนะครับทางเลือกหลักของทีมนะครับส่วนแจ็คเฮริสันนะครับก็มีลุ้นทำเกมริมเส้นนะครับแทนที่ของแดเนียลเจมส์นะครับปีกทีมชาติเวลส์นะครับอดีตแข้งของแมนยูนั่นเองนะครับ ส่วนนักเตะนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับของอาร์เซนอลนะครับจะใช้แผน 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นดาบิดอารายานะครับกองหลังมียูเรียนทิมเบอร์นะครับวิลเลียมซาลิบากาเบรียลมาเกาเยสนะครับริคาโดคาลาฟิออรีมาตินโอเดกาดนะครับกองกลางมาตินซูบิเมนดี้นะครับ ดิแคนไรท์นะครับมาที่แผงเกมรุกนะครับก็เป็นบูคาโยซากาวิกเตอร์โยคาเรสนะครับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับส่วนทางลีดนะครับก็ยังใช้แผน 4-3-3 เหมือนอาร์เซนอลนะครับ ลูคัสเพรรี่นะครับเจเดนโบเกอร์โจโรดอนนะครับ พาสคาลสเตลนะครับกาเบรียลกุสมุนสันนะครับอาโอทานากะนะครับอีธานอัมปาดูอันทอนสตักนะครับ วินฟีดชอนโตลูคัสเมซาและแจ็คเฮริสันนะครับ ครับก็เป็นทั้งหมดของพรีวิวนะครับอย่าลืมนะครับคืนนี้เวลา 23:30 น.นะครับเวลาของประเทศไทยนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับอย่าลืมนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเลโนทอสซานะครับ เลโนทอสซานะครับก็สามารถบรรลุข้อตกลงนะครับสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลแล้วนะครับซึ่งจะทำให้เขานะครับได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น ตามการรายงานจาก The Atlantic นะครับ ดาวเตะในวัย 30 ปีนะครับก็สามารถบรรลุข้อตกลงนะครับในการปรับสัญญาใหม่นะครับโดยจะเพิ่มค่าเหนื่อยแต่ไม่ใช่การขยายสัญญาออกไปเกินของเดิมนะครับที่มีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้ถึงปี 2027 นะครับ ในปัจจุบันนะครับยังไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ทอสซาจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงตลาดซื้อขายในเดือนนี้นะครับ และดาวเตะทีมชาติเบลเยียมนะครับได้เจรจากับสโมสรมาระยะหนึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นโดยตัวเขานะครับมีความหวังที่จะปรับนะครับในค่าเหนื่อยให้สอดคล้องกับบทบาทสำคัญในทีมของเขาในปัจจุบันครับ หลังจากกระบวนการที่นะครับดำเนินไปในช่วงซัมเมอร์นะครับทอสซาและอาร์เซนอลก็ได้สามารถบรรลุข้อตกลงกันแล้วครับในตอนนี้ทอสซานะครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะนะครับที่ย้ายมาจากสโมสรไบรตันนะครับมาอยู่กับอาร์เซนอลในเดือนมกราคมในปี 2023 นะครับและมีค่าตัว 27 ล้านปอนด์ครับ และตลอดระยะเวลา 2 ฤดูกาลครึ่งนะครับที่อยู่ในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับเขาก็ได้สร้างชื่อให้กับตัวเองนะครับกลายเป็นคนสำคัญและมีความสามารถรอบด้านนะครับในทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็ทำไปแล้ว 28 ประตูนะครับกับ 23 แอสซิสต์นะครับจาก 124 นัดให้กับทีมอาร์เซนอลนะครับโดยเล่นได้ทางปีกซ้ายกองหน้าและมิดฟิลด์นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะคุณภาพของอาร์เซนอลนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวนะครับเกี่ยวกับเอเซ่นะครับโดยมิเกล อาร์เตต้านะครับก็ออกมายืนยันนะครับการที่ปืนใหญ่พยายามเซ็นสัญญากับเอเบซี่เอเซ่มาร่วมทีมนั้นนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ไคฮาแวร์ตนะครับได้รับอาการบาดเจ็บเลยนะครับ ด้านไคฮาแวร์ตนะครับก็เจอกับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับมาตั้งแต่เกมเปิดฤดูกาลนะครับที่เอาชนะแมนยูไปนะครับและจะทำให้เขานะครับพลาดการเจอกับลีดในวันนี้นะครับ กระนั้นนะครับยังไม่ได้ชัดว่าเขาจะต้องพักนานขนาดไหนนะครับเพราะว่าปืนใหญ่ก็กำลังประเมินอาการเขาอยู่ครับ แล้วสัปดาห์นี้นะครับอาร์เซนอลนะครับก็ตกลงที่จะเซ็นสัญญากับเอเซ่มาจากพาเลซนะครับด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์นะครับพ่วงกับ add-on อีก 7.5 ล้านปอนด์ครับ และมิเกล อาร์เตต้านะครับก็บอกว่าการเซ็นสัญญากับเอเซ่นะครับไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าฮาแวร์ตบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นเพราะว่าสโมสรนะครับกำลังพยายามมองหานักเตะใหม่อยู่ตลอดเวลาก่อนที่ตลาดจะปิดไปครับโดยมิเกล อาร์เตต้านะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมว่าสิ่งที่ผมพูดไปนะชัดเจนมากนะ ที่ว่าการเสริมทัพยังไม่จบนะครับอาร์เตต้าก็ได้บอกกับนักข่าวนะครับโดยเขากล่าวต่อไปว่าแน่นอนเรา active มากพยายามมองหาความเป็นไปได้ที่อาจจะก้าวเข้ามาเราไม่ได้ตอบสนองกับอะไรก็ตามเราเตรียมตัวเป็นอย่างดีและเข้าใจว่าเราทำอะไรได้บ้างและเราก็ตัดสินใจว่าช่วงนี้แหละที่เราต้องลงมือทำการเข้ามาของเอเซ่จะทำให้ปืนใหญ่ใช้เงินเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับไปประมาณ 250 ล้านปอนด์นะครับและมิเกล อาร์เตต้าชี้ว่าสโมสรแสดงให้เห็นถึงความกระหายที่จะคว้าแชมป์นะครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของมิเกล อาร์เตต้าที่พูดถึงเอเซ่นะครับว่าดีลนี้จริงๆแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับไคฮาแวร์ตเลยนะครับถึงฮาแวร์ตจะไม่บาดเจ็บนะครับก็จะทำการคว้าตัวเอเซ่อยู่แล้วนะครับ ครับทั้งหมดนะครับเป็นข่าวประจำคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดคนละ1ไลค์นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับขอบคุณครับ